อ๋อทำไมพี่แบงค์เข้าห้องน้ำนานจัง
อ๋อ หลังจากที่เราทำธุระเสร็จ เราต้องใช้สเปรย์ฉีดพ่นตรงที่เราจุดสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นชักโครกไอ้ที่กดชักโครก ที่ฉีด แล้วก็กลอนประตู เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อ ติดคนอื่นได้ครับ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร
คุณจะเป็นใคร
คุณก็เป็น The Life Saver ได้
เดี๋ยวไลท์เซเวอร์ได้